วันนี้มาดูข้อเสนอ Back to School รับเปิดเทอมของ Palisade กันบ้างนะคะ ข้อเสนอมีอัปเดตพอดีเลยค่ะ ด้วยสอง choice ให้คุณลูกค้าเลือก choice หนึ่ง เลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือน และ choice สอง เลือกรับ Hyundai Smart Care แพ็กเกจดูแลรักษารถตามระยะเป็นเวลา สี่ ปีหรือ สี่หมื่น กิโลเมตร เลือก choice ไหนก็รับฟรีเลยค่ะ ทั้ง digital car key และประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปี พร้อมพรบ เลือกรับจาก สาม บริษัทชั้นนำ ทั้งหมดนี้สำหรับลูกค้าที่จองและรับรถภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ Palisade Full Size SUV เจ็ด ที่นั่ง ดีเซล สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า มาตรฐาน Euro ไฟว์ เกียร์กดปุ่ม Shift by Wire แปด จังหวะ พร้อม Paddle Shift ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ H-Track เฉพาะรุ่น Prestige เลือก สี่ รูปแบบการขับขี่ และเลือกโหมดกำลังฉุด สาม ขนาน มีเครื่องเสียงจาก Infinity พร้อมความปลอดภัยแบบ Smart Sense ADAS ที่จะช่วยให้ทุกความฝันของเด็กๆ ไม่พังสลายลง รับประกันคุณภาพรถยนต์ เจ็ด ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน เจ็ด ปีไม่จำกัดระยะทาง รีบตัดสินใจก่อนสิ้นพฤษภานี้นะคะ สอบถามรายละเอียดวันนี้ที่ H-Space วิภาวดี และโชว์รูมฮุนไดทั่วประเทศค่ะ